ที่
ณช่วงเวลาที่ที่ได้อยู่
ได้อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์
กราบเป็นไงบ้าง
คือเราได้เรามีเวลาบวชแค่เจ็ดวันนะฮะแต่ว่าก็พยายามเอ่อ ทำกิจของสงฆ์ให้ดีที่สุดครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละครับแต่ว่าเวลาว่างมันก็จะน้อยเพราะว่าเอ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมา
ค่ะ มาอุ้ยมาใส่บาตรคนไปใส่บาตรที่เต็ม
มาเยอะใช่ครับทั้งตอนใส่บาตรแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับที่เห็นภาพที่คนมากันเต็มโบสถ์มากันเต็มวัดแล้วก็
ค่ะ
ก็อาจจะ อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนเวลาบิณฑบาต
ค่ะ
ครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าดีใจ
อืม
ครับส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นเวลาที่เอ่อ พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสพานั่ง
ทำไม
วิปัสสนาพานั่งสมาธิครับ
รอบ
ถ้ามีเวลาว่างก็ก็ค่อยทำเพิ่มเองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะแสดงว่าการการบวชครั้งนี้เจ็ดวันน้อยแต่ว่าได้
ครับก็พยายาม
ได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยพี่
คือด้วยเวลางานของเราด้วยเนาะนี่เราก็ต้องมาโปรโมทขุนพันสามแต่ว่า
ค่ะ
เรารู้ว่าเวลาน้อยแต่ในทุกๆวันน่ะเราก็อยากทำหน้าที่ของ ของสงฆ์ให้ดีที่สุด
อืม
นะครับอืมก็เพื่อทุกๆคนด้วยเราก็ตั้งใจอยากให้แบบ ที่ทุกคนช่วยโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนึกออกไหมฮะอืมการบวชก็น่าจะ
แต่คนก็อนุโมทนาสาธุกับพี่อุ้มพี่โน่เยอะนะ
สาธุครับครับ ครับขอให้แบบทุกคน แข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็มีความรักที่ดีเออเงินทองที่ดีมีมีความสุขครับก็ดีใจครับ
อืม อืม เอาถูกหวยด้วยได้ไหม
ผล
ดูหวยด้วย
ไม่ถูกไง ผลผลที่ได้กลับมายอดบริจาคอะไรต่างๆมันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลย
มันมาก
ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆจริงๆได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามช่วย ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อืม
แต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเรา เราอยากจะได้เตียง ไอ ซี ยู เด็กใช่ไหมครับหนึ่งเตียงให้กับทางฝั่งนครพนมเราอยากจะได้เครื่องเอ่อเอ็กซเรย์สำหรับเวลาผู้หญิง
อืม ค่ะ
เขาตั้งครรภ์หรืออะไรเงี้ยที่ทางฝั่งลาวแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
เป็นศูนย์
ทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลย
อ่า
นะครับส่วน ส่วนทางฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่
ที่ต้องการ
ขอมา
ที่เขาต้องการครับก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับ
ค่ะ เรา
อัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากลาสิกขามาก็ไปอยู่ที่อยุธยายาวเลยครับก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดการแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ทำไมทำไมพี่ไปอยู่อยุธยาอย่าง
คือหนึ่งล่ะเออเรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาโปรโมทขุนพันธ์ในเดือนกุมภาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเริ่มกลับมาทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ อืม
ไปบวชเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราได้เก็บตัวซ้อมกับเพื่อนๆทีมฟุตบอล
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงตอนเช้าเราก็ได้ฟิตเนสว่ายน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้เป็นการ
มันเหมือน
ฟิต
เตรียมความพร้อมใช่ครับเตรียมความพร้อมใช่
ถึงเวลาของ มันถึงเวลาของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเหมือน
ใช่แล้วที่สำคัญแบบ ผมว่าปีนี้เราโชคดีนะครับที่แบบบ้านเราอากาศเย็นนะฮะ
โอ้
ปกติหน้าหนาวมันมาแป๊บเดียวฮะแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างจะมาพอสมควรแล้วเอาเอามอไซค์ไปใช้ที่อยุธยาแล้วขี่เล่นดูเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับได้ได้พักผ่อนไปในตัวด้วยครับ
จ้ะ แสดงว่าพี่โน่กลับไปเอ่อเตรียมตัวกับสโมสรหรือ
ก็ไปทำหน้าที่ฟุตบอลครับเพราะว่าเราเรา
<laughs>
ก็ตามที่สัญญากับทางทีมไว้ว่าถ้าเราว่างถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะ
ค่ะ อาจจะทำ
ไปซ้อมร่วมมากับทีมครับอืมไปให้กำลังใจเพื่อนๆครับ
อืม อ่า
แต่ว่ามีแมตช์ที่จะลง
ก็มีลงบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็เราไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งถึงจะไปเป็นตัวตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้แต่ว่าถ้าจะให้ไปเสริมหรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆอันเนี้ยเรายินดีครับ
ตัวหลักอืม อันนี้จะอยู่ถึงถึงเมื่อไหร่พี่พี่โน่กับอยุธยา
ก็คงจะอยู่จนสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะ ตอนนี้มันผ่านมาแล้วครึ่งฤดูกาลครับเหลืออีกครึ่งฤดูกาลซึ่งเรายังอยู่ในหนทางที่สามารถลุ้นขึ้นชั้นได้
ครับ ค่ะ อ่า
ก็ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ
โอ้พี่ทำทุกอย่างเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> พี่
ครับปีที่ผ่านมามากกว่าครับ
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายเปลืองมากครับ ทั้งหนังเรื่องขุนพันสามด้วยเอ่อเรื่องที่ต้องซ้อมว่ายน้ำจนถึงวันว่ายจริงด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ค่ะ
ก็เลยอยากใช่ครับฟุตบอลอีกครับ
เรื่องบอลอีก อืม
ก็ก็เลยคิดว่าโอเคเลยขอทีมว่าเดือนมกราเนี้ยพอบวชเสร็จแล้วขอแบบไม่ทำอะไรเลยขอแบบไปพักครับ
แล้ว
แล้วก็คอนเสิร์ตก็
ใช่
หลังจากนี้
ด้วยหนึ่ง
กุมภากุมภามีนา
<laughs> เป็น
เออ
step ต่อไป
เมษา <laughs> แน่นแล้วฮะครับ
เออ แล้วพอพอเราได้กลับมากลับมาใช้ชีวิตตัวเองมันแล้วเอากลับมาทำหน้าที่ทางโลกเนี่ยมันมัน
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้างมัน
มันดีนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีที่ผ่านมามันโหมัน
อืม
หนักๆเยอะนะฮะอืมตั้งแต่แบบต้นปีเลยนะตั้งแต่เรื่องของโม
จ้ะ
มาจนเอ่อมาจนเนี่ยไอ้เรื่องบทขุนพันธ์สามอีกเสือดำ
จ้ะ จ้ะ
จนมาที่ต้องเตรียมร่างกายสำหรับว่ายน้ำอ่ะมันใช่ใช่ครับมันต้องมันป่วยด้วยแล้วมันก็ต้องฝึกไปด้วยครับอืมมันมันก็ทำให้เป็นปีที่หนักแต่ก็ก็ดีครับที่นอกจากเราพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเดียวแล้วอ่ะมันได้ไปไปพักจิตใจบ้างเพื่อเตรียมที่จะลุยกับงานในปีนี้ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของผมครับอืม
แล้วปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะของพี่โน่
ตอนนี้ที่คุยกับทางผู้จัดการไว้ก็คือตอนนี้อยากโฟกัสที่ขุนพันธ์สาม
โปรเจกต์พิเศษ
เอา
อย่างเดียวเลยครับหลังจากที่แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตมันไปจนถึงเอ่อเมษาแล้วดังนั้นถ้าจะเรื่องของงานแสดงเนี่ยคงมาว่ากันในช่วง
อืม ครึ่งปีหลัง
กลางปีครับว่าเราจะเล่นเรื่องอะไรหรือเล่นช่องไหนอะไรเงี้ย
ค่ะแต่มีบทเสนออะไร
แล้วเวลาของ
มีฮะมีมีติดต่อเข้ามา
แล้วเวลาของนิชาล่ะคะ
แต่ พักไว้ก่อน
ใช่ครับอย่างที่บอกนะเราเวลาเราเล่นเป็นใครเราก็อยากเป็นเขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ดังนั้นไม่อยากให้รีบรับงานที่เยอะอยากทำงานที่มันดีมากกว่า
ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเอางานเพลงเป็นหลักไป
ใช่มันรับไว้แล้วไงครับมันก็ต้องทัวร์กันให้มันครบตามที่คุยกันไว้แต่ว่าพอพอกลางปีก็จะได้กลับมาโฟกัสกับงานแสดงเหมือนเดิมครับ
แล้วแล้วเวลาของน้องอะคะนิชา
นิชา
เหมือนไม่มี
เวลาเวลานิชา
มีเวลาให้ไหมคะเออ
ตรงไหนของน้องน้อง
สเต็ป
ฮัลโหลเวลานิชาอยู่ไหน
มีเวลาเหลือไหม
ก็มีนะถ้าถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเขาไปทานข้าวนะครับหรือว่าถ้านิชาว่างเขาบางทีเขาก็ไปเชียร์เราที่อยุธยาเหมือนกัน
เออ ได้พาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับชมวิวไหมคะ
มอไซค์ผมนั่งได้คนเดียว <laughs> บอกมันมีแค่คนเดียว
มอไซค์นั่งได้ที่นั่ง
มันไม่มีที่ซ้อนถ้าซ้อน ถ้าซ้อนต้องซ้อนแบบจักรยานนะ
ไว้
ไม่ได้พาเขาไปชมวิวอะไรตอนกลางคืนเหมือนที่
ยืนก่อนไหล
พานะผมพาทั้งนิชาทั้งคุณแม่เขาคุณแม่
เรา เออ
ค่ะ
ผมอ่ะไปอยากชวนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
จ้ะ
ได้ไปพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าพิพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับเขาเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่นี้
อยุธยา อืม
เปิดเพื่อโชว์กรุทองครับ
โอ้
ทองคำที่ขุดเจอในในอยุธยาทั้งหมดนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นนะสวยสวยงามมากครับ
ค่ะ อันนี้พานิชาไปดูแล้ว
ไปดูมาแล้วครับผมไปมาห้ารอบแล้ว
โอ้โห
น้องเป็นไงคะน้องถึงมา
ครับ น้องก็ชอบมากนะครับรวมถึงเอ่อตรงเอ่อศูนย์ศิลปาชีพเกาะ
บอกเกิด
เกาะเกิดครับตรงนั้นน่ะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันมีแบบเป็นที่ที่พระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ
ก็เกิด ค่ะ
ทรงโชว์ผลงานที่ท่านเคยช่วยเหลือลูกชาวนาเอาไว้มีเวลาไหมฮะ
ไม่มีเจ็ดนาทีเล่าให้
นั่นแหละฮะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ได้ไปดูครับใช่ครับเพราะว่ามันงดงามมากครับ
อยากให้ได้ไป อืม
อ่ะ
อ่ะ
จริงๆอย่างนิชาก็คือเข้าใจเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมคะเพราะว่าเพราะว่าแบบอาทำเพื่อสังคมด้วย
ที่เราต้องใช้ เออ
เสียใช้ชีวิตตัวเองด้วยทัวร์คอนเสิร์ตด้วยใดๆ
เออ
ก็เคยถามเขานะครับว่าเออนิชาเคย
อะไร
เออ
เคยคิดไหมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เพราะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำตอนว่าเราคบกันตอนไหนฮะหมายถึงแบบเราก็ไม่เคยพูดว่า
อ่าอ่าอ่า
เรา
เออ
นี่เรามาเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เริ่มมาจากอย่างนั้น
คบกันเป็นแฟนกันนะเออเออเออ เออ จ้ะ
ครับก็มีถามเขาก็
แล้วน้องว่า
เขาก็บอกก็ก็มันได้คบมาแล้ว
<laughs> ทำไงได้
เอ๊ะมันยังไง
มันทำไงได้
ไม่หรอกครับล้อเล่นครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาเข้าใจครับแล้ว
เออ ค่ะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้ในคอย
อ่า
support ก็ต้องขอบคุณด้วย
อืม
ค่ะไม่มีงอแงเนาะมีบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้าง
เออ
อาจจะมีบ้าง
ตามตามที่ได้เห็นกัน
ครับแต่เราก็
งอได้
พยายามแบบ
เออ
<laughs> พาไปทานของที่อร่อย
เออ
เออ
ครับถ้าเวลาเราน้อยเขาอาจจะเริ่มบ่นว่านี่
อ่า
เห็นฟุตบอลสำคัญ
อ่า
อ่า
เราก็แบบนี่มาได้นะที่อยุธยา
ก็เลยชวนไปด้วยเลยเออ
ก็คือมีแอบตัดพ้อให้เราได้ยิน
ใช่ครับ จริงๆไม่ใช่แค่นิชานะครับคุณแม่ก็มีแบบว่าจริงๆแล้วที่ชวนแม่มาเนี่ยคือเพื่อจะแข่งบอลใช่ไหมไม่ได้อยากจะพาแม่มาเที่ยวหรอกแต่ว่าเราแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ่า อ่
ก็คือเรา
ครับ
า
ก็มีวิธีของเรา
ใช่ครับก็พยายามบริหารเวลาแต่ว่านี่ก็ต้องกลับมากรุงเทพแล้วครับเพราะว่าขุนพันธ์ก็ใกล้จะฉายแล้วแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องเดินสายโปรโมทกับเพื่อนๆนักแสดงทั้งเดือนเลยรวมถึงต้องสลับกับเล่นคอนเสิร์ตไปด้วยครับ
อืม อีกอีกไม่กี่วันจะครบรอบการจากไปของแตงโมแล้วอะค่ะโตโน่
ครับ
เจหรือว่ามีอะไร มีอะไรไหมหรือว่า
เออจริงๆแล้วตอนที่เราได้ รักกันตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราเราทำดีที่สุดแล้วครับผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะ รู้สึกเอ่อ ติดค้างหรือว่าเสียใจหรือเสียดายอะไรแล้วก็ ไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นเพราะน่าจะเป็น ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับโมนะเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกันครับตอนที่ มีวันที่ได้เจอกันนะครับก็ได้คุยกันแล้วก็
ค่ะ
เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขา
ได้
อืม
เขาอยากจะพูดผมก็ดีใจที่ที่เขาได้พูดครับผมคิดว่าเราสว่างเรามัน
ค้างคา
ให้เก็บ เป็นความทรงจำที่ดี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 กว่าครับดีที่สุดแล้วครับ
คนรอบตัวเขายังรู้สึกว่ามันเหมือนฝันมันไม่ไม่น่าจะเกิดยังไม่เกิดอะไรอย่างเรายังคิดแบบนั้นไหมคะความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่า ตัวเราเองอ่ะเรา ชีวิต ผมมัน มันอยู่กับ เรื่องของการสูญเสียมาตั้งตั้งแต่เด็กเลยฮะ
อืม
เราก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจได้อะว่าบางทีเรา เรา เราทำได้แค่ ควบคุมในสิ่งที่ที่เราทำได้ดูแลตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่นแต่ว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนอันนี้อันนี้เราไม่สามารถสามารถไปกำหนดได้แต่ผมว่ามันไม่สำคัญนะ สำหรับผมจริงๆมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะอายุแบบ อยู่ได้แบบแปดสิบเก้าสิบปีหรอกครับมันสำคัญที่ว่าตอนเราอยู่เรา เราทำอะไรมากกว่าฮะเราทำอะไรให้กับ บ้านเมืองเราบ้างเราทำอะไรให้กับเพื่อนให้กับครอบครัวเราบ้างเราทำอะไรให้กับความฝันของเราเองบ้าง ถ้าอยู่ไปหลายๆปีแต่ไม่ทำอะไรเลยบางทีมัน ผมว่าสำคัญที่ตอนอยู่ฮะ ไม่ได้สำคัญที่ระยะเวลาครับ
อืม
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ ครับขอบคุณนะ